สี่ ธันวาคม วันรู้รักสามัคคี แนวคิดการกำหนดวันรู้รักสามัคคี ปรากฏขึ้นครั้งแรก ในกระแสพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยคำว่า รู้ รัก สามัคคี มีความหมายลึกซึ้ง สามารถปรับใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย รู้ คือการลงมือทำสิ่งใดนั้น จะต้องรู้เสียก่อน รู้ถึงปัจจัยทั้งหมด รู้ถึงปัญหา และรู้วิธีการแก้ปัญหา รัก คือความรัก เมื่อเรารู้ครบถ้วนด้วยกระบวนความแล้ว จะมีแรงกระตุ้นให้ทำงานด้วยความเต็มใจ สามัคคี คือการที่จะลงมือปฏิบัตินั้น ควรคำนึงถึงเสมอว่า เราจะทำงานคนเดียวไม่ได้ ต้องทำงานร่วมมือร่วมใจเป็นองค์กร เป็นหมู่คณะ จึงจะมีพลังเข้าแก้ปัญหาให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ น้อมรำลึกและสืบสานพระราชปณิธานของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงห่วงใยประชาชน คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบ ให้วันที่ สี่ ธันวาคมของทุกปี เป็นวันรู้รักสามัคคี